สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้แท็บเล็ตหรือว่ามือถือ อย่าลืมกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ เพื่อติดตามน้องควีน แล้วก็กดปุ่มนี้ เวลาที่น้องควีนลงวิดีโอใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราพวกเราอีกแล้วนะคะ
ใน
Queen Tube ค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เรามามา เป่าลูกโป่งกับอันนี้ค่ะ ที่เขาใช้กับก๊อกน้ำอะค่ะ
ลูกโป่งน้ำลูก
เขา เรียกอะไรว่า
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นลูกโป่งน้ำกันค่ะ
แต่นี่แบบ Amazing มากเลยนะคะเขาจะมีกรอบตรงนี้แล้วก็มีหลอด แล้วก็เขาตัวยังมัดยางไว้ตรงนี้แล้วก็มันก็น้ำก็จะอยู่ในลูกโป่งแล้วมันก็พอมันเต็มขึ้นมันมันก็หลุดหลุดแทนที่เราพวก่เราไม่ต้องผูกยางด้วยค่ะ
ใช ใช่ พอมันหนักมันก็จะหล่นของมันลงมาเอ
มาดูกันเลย
งโอเค เดี๋ยวมีเปิดน้ำให้ แกะออกมาเลย
มันจะมีเหมือนกับสามหลอดเลยอะ
มันมีสามพวง อะไรใส่เข้าไปข้างในสิ
อืมสามพวง นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนใบพัดเลยอะดูดูสิ no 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 ไปเลยไปเลยโอลาฟอุ้ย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 เฮ้ยเราจะมาเริ่มอันแรกเลยนะคะ อุ้ยมามี
อุ้ย
แคนนอตค่ะ
มันเล็กไป ไม่เป็นไรค่ะ แค่ใส่น้ำอ่ะน้องควีนจับไว้นะ
โอเค
อ่ะไม่จะเปิดน้ำแล้ว
ห้าสี่สามสองเปิดอุ้ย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 มาแล้วมาแล้วว้าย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 
อันนี้ท่อที่เขาให้มามัน
เอ้ารั่วแล้วรั่วแล้วนี่รั่วแล้วค่ะ
มัน มันใหญ่กว่าสายแป๊บของเรา นี่เดี๋ยวพอมันเต็มเดี๋ยวมันก็จะหล่นลงไปเอง
อุ้ยลูกนี้ใกล้จะเต็มมากแล้ว
มันไม่รู้สึกว่ามันจะหนักอะ
จริงๆด้วย
หนักแล้วเนี่ย
อันนี้มันเต็ม
หล่นลงไปแล้วลูกนึ
ไหนไหน
ง
ดูนี่ค่ะเพื่อนๆ
แล้วเมื่อไหร่ที่เหลือจะหล่นลงไปเนี่ย
เอานี้เขย่าเขย่าดิ เขย่าเข ขย่าเลย
เจ็บมือ เดี๋ยวแป๊บนะ
เขย่าเขย่าโอ๊ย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 เขย่าเขย่ามาเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ Amazing มากเลย มาเร็วมาเร็วเขย่าเขย่า โอ๊ย เฮ้ยมันสนุกอ่ะ นี่เพื่อนๆค่ะคุยจะโชว์ลูกเล็กที่สุดของ ของลูกโป่งนะคะไหนไปไหนนะ ตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่น
นี่คือลูกบอลทั้งหมดที่ที่เหลืออยู่นะคะที่ได้ หลอมแหลมเชียร์ ใช่ไหมน้องควีนอ่ะแล้วเราจะทำยังไงกันดีเราจะเล่นเกมกับลูกโป่งพวกนี้ดีไหม
มามี มาเอาเอาแว่นตาแว่นตาว่ายน้ำมาให้ดู
หืม
แว่นตาว่ายน้ำสีฟ้า
เดี๋ยว มามีกับน้องควีนนะคะจะมาเล่นเกมกันค่ะ เกมสงครามลูกโป่งน้ำ ใส่แว่นก่อน
ไม่ต้องเปียกด้วยใช่ไหม หนึ่งสองสาม
Come here. อยู่ที่เสา หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
เดี๋ยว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 เฮ้หนึ่งสองสาม
พ่อน้องอยากเล่นด้วย อุ้ย
You really know that?
เจ็ด เจ็ด กับน้องควีน วันนี้ สนุกไหมคะ
สนุกมากเลย
ถ้าสนุกถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามกันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย